คือทุกคนไม่น่าเชื่อว่าจะมีวันนี้ ภูตะวันหรือว่าเจ้าของช่องของเรา ที่เป็นช่อง Kongsin Channel ได้จากเราไปแล้วนะ คือเอ่อคงศิลป์ของพวกเราได้ประสบอุบัติเหตุ โดยรถชนครับ ก็อยากทำคลิปนี้มาบอกว่าอ่า เรา เราห่วงใยมาก
ภูตะวันทุกวันที่ใช้ชีวิตอยู่กับภูตะวัน ผมมีความสุข แล้วก็คิดถึงภูตะวันนะครับ ไม่น่าเชื่อเลยว่าเหตุการณ์นี้จะเกิดขึ้นนะครับ
ภูตะวันเป็นเพื่อนที่ดีมาก เวลามีอะไรก็ช่วยแก้ปัญหาอยู่ข้างๆเสมอ ไม่มีอะไรจะพูดแล้วครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับก็ไม่มีอะไรก็เออเขาน่าจะสบายดีอะ
ใช่ใช่
ก็โดนรถชนไม่เป็นไรหรอก แค่นั่งรถเข็นนะมีแค่นี้ครับ
เฮียหน้ากูแดงแล้วเนี่ยไม่ไหวแล้ว
ก่อนจะมาถึง
เฮ้ยแล้วบทลงโทษกับรางวัลอะ
คงสิ
ถ่ายหน้าภูตะวันถ่ายไม่ไม่ใช่หิมะมันเป็นทราย
เลยโซดแล้วด้วยที่ผมจะ
เดี๋ยวนะ
ตรงนี้มันก็ไปได้ไม่ใช่เหรอ
ไปได้ถ้าเราต้องข้ามถนน
มันมีสะพานลอยอยู่นะเว้ย
กูก็จำได้เหมือนกัน
เดี๋ยวนะกูก็หันหน้าแบบพวกคนที่เล่นบอล
เฮ้ยมึงเอาดิมึงเอาดิเข้าห้องเสร็จปุ๊บมึงก็หมอบเลยอะ
เฮ้ยลืมติดตามช่อง Kongsin Channel นะเว้ย
เฮ้ย ไม่ดังไม่ดังเอาใหม่เอาใหม่
ไม่ดังไม่ดังให้มันให้
ต้องมาอยู่ใกล้ๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อน ก่อนที่คุณจะคอมเมนต์ว่าทำไมคงสินหายไปไหนพวกเราหลอกทุกคน เย้
โดนหลอกโดนหลอก
โดนหลอกโดนหลอก
จริงมันก็ไม่ได้ไปไหนนะครับ คือ
ไม่งเล่นบอลแล้วเขาหลุดไอ้สัตว์
เล่นบอลแล้วกระดูกไม่เคลื่อนนะครับ
เล่น วันก็เลยเดี๋ยวมาวันจันทร์แหละน่าจะมาวันจันทร์
ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยเห็นทำคลิปเพราะว่ากระดูกมันเคลื่อนมันไม่ค่อยมีแรงมาทำคลิปนะครับ
เออไม่งตายแล้วไอ้เหี้ย
อ่าจบคลิปจริงๆละ
อันนี้ของจริงครับบาย
ของจริงครับของจริงบ๊ายบาย
แฟนคลับทุกคนไป